สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับสุภยาการ์เด้น ช่องที่เราจะนำเสนอต้นไม้ที่มีอิทธิฤทธิ์ ถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์ด้านใดด้านหนึ่ง เราจะไม่นำมาพูดถึงกันในช่องนี้นะคะ วันนี้ภูมิใจอย่างยิ่งที่จะนำเสนอต้นไม้แสนหอมดอกแสนสวยต้นหนึ่งค่ะ พุดน้ำบุษย์ค่ะ พุดน้ำบุษย์เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ นิยมปลูกกันมากนะคะ เนื่องจากมีดอกที่สวยงาม มีกลิ่นหอมแรง แล้วก็ดอกเนี่ยบานได้นานถึงเจ็ดวันเชียวนะคะ เขาบอกกันว่าเมื่อแย้มบานเนี่ยดอกก็จะออกเป็นสีขาวอย่างนี้ เขามีสามสีอยู่ในต้นเดียวกัน แต่ต้องคนละเวลานะคะ ตอนเริ่มแย้มบานเนี่ย ดอกก็จะเป็นสีขาวค่ะ แบบนี้แหละค่ะ แล้วพอวันที่สองก็จะเริ่มสีเหลืองอ่อน เห็นไหมฮะ อันนี้ชัดเจน ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อน วันนี้ต้องรีบมาถ่ายเพราะว่าต้นเล็กเนี่ย ต้นน้อยเนี่ย ต้นลูกเขาเพิ่งจะปักชำมาเนี่ยค่ะ มีสามสีพร้อมกัน แต่จริงๆต้นใหญ่เขาสามารถใหญ่ได้เลย แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะถ่ายรูปดอกเขาได้ขนาดนี้นะคะ สีต้น แล้วก็สีเหลืองอ่อน แล้วพอจำนวนวันเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น เข้มขึ้นทุกวันเลย จากขาวนะคะ ก็เป็นเหลืองอ่อนตรงนี้ แล้วก็เป็นเหลืองเข้มตัวนี้ แล้วก็ดอกที่จะโรยเนี่ย จะออกสีส้มเลย อ้าวร่วงไปแล้วน่าค่ะ ตัวนี้ก็ใกล้จะโรยแล้วก็จะส้มแก่หน่อยหนึ่งนะคะ เอ่อ เวลาจะโรยนี่ก็จะเป็นส้มเข้มปีเลยนะคะ ต้นไม้น่ารักน่ารักอย่างนี้ ดอกหอมยาวนานขนาดนี้ บานอยู่ได้เจ็ดวันนะคะ เด็ดเป็นหลอดๆ แล้วก็เอาไป ถวายพระนะคะ สวยงามมาก นะคะ มาดูลักษณะทางพฤกษศาสตร์กันค่ะ ต้นพุดน้ำบุษย์นะคะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Gardenia carinata Wallich นะคะ ตัว พุดน้ำบุษย์จะอยู่ในวง Rubiaceae นะคะ เพราะว่า ก็อยู่ในสกุลกลุ่มพวกการ์ดิเนียนี่แหละค่ะ นะคะ ตัว พุดน้ำบุษย์เนี่ยคำว่าน้ำบุษย์เนี่ยเขาหมายถึงพลอยสีเหลืองหรือบุษราคัมนะคะ ก็เปรียบประหนึ่ง ความงาม ของดอกไม้ดอกของเขานะคะ งามประหนึ่งบุษราคัมสีเหลืองนั่นเองก็คือเป็นอัญมณีสีเหลือง ที่ควรจะมีไว้ครอบครองนะคะ เป็นอัญมณีสีเหลืองแล้วก็กลิ่นหอม ยาวไกล อันนี้เป็นไม้โบราณของเราเลยละค่ะ กลิ่นเนี่ย จะหอมตลอดวันค่ะ แต่จะหอมแรงมากในเวลาค่ำนะคะ ตอนเช้าๆหรือกลางวันนี่จะหอมอ่อนๆนะคะ ต้องเดินเข้าไปใกล้ แต่ถ้าตอนค่ำเนี่ยไม่ต้องเข้าใกล้เลยค่ะ จอดไว้ตรงใกล้ๆลานจอดรถ ถ้าใครที่ทำกลับบ้านค่ำๆนะคะ กลับมานี่โอ้โหกลิ่น แบบ ถ้าคนชอบกลิ่นหอมของดอกไม้โบราณเนี่ย บอกเลยว่าหายเหนื่อยค่ะ แต่ถ้าคนที่แพ้กลิ่นดอกไม้โบราณนี่ก็จะ ผงะนิดนึงนะคะ เพราะกลิ่นเขาหอมแรงจริงๆค่ะ แต่หอมเป็นแบบหอมแบบหอมน้ำอบ หอมเย็นๆค่ะ หอมไม่ได้น่ารังเกียจเลย หอมแบบ ต้องปลูกอะค่ะ แนะนำนะคะ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เป็น ต้นโปรดของ ผู้จัดทำวิดีโอนะคะ ตัวลักษณะของ พุดน้ำบุษย์นะคะ เขาจะเป็นไม้ทรงพุ่มต้นเล็กหรือต้นเตี้ยก็สูงประมาณนี้แหละค่ะ สองถึงสาม เมตร ที่บ้านมีถึง สาม เมตรค่ะ สาม เมตรแล้วตัดเขาเป็นทรงกลมนะคะ ดอกเขาจะแตกตลอด ทั้งปีกิ่งสวยดอกสวยมากดอกเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บานสะพรั่งทั้ง กอเลยละค่ะ แล้วก็ทรงพุ่มเขาจะแน่นนะคะ ตัวแตกกิ่งก็มีกิ่งก้านสาขาเยอะ อันนี้เห็นไหมคะ ขนาดต้นปักชำกิ่งก้านสาขาเขาเยอะก็ต้องคอยๆเล็มออก เพราะว่าถ้าเขาแน่นเกินไปพอสูงเนี่ยก้านเขาจะตายง่ายค่ะ ตัวลักษณะใบเนี่ย นอกจากดอกสวยๆ แล้วใบเขาก็สวยค่ะ ทรงพุ่มสวย งั้นปลูกไว้ติดบ้านไม่ไม่น่า ไม่น่ารังเกียจเลย เพราะว่านอกจากว่าขนาดที่ยังไม่มีใบทรงพุ่มตัวใบเขาก็สวยนะคะ ใบเขาก็จะเป็นมัน หน้าใบก็สีเขียวเต็มแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นลายชัดเจน สวยค่ะ ตัวใบเขาก็จะเรียงเป็นคู่ตรงข้ามกันนะคะ ใบรูป เป็นลักษณะวงรี ก็ใบไม่ใหญ่มาก กำลังพอดีพอดีสวยๆนะคะ ตัวดอกเนี่ย ดอกเนี่ยเขาก็จะออกตรงซอกใบ เห็นไหมฮะ เนี่ยซอกใบตรงนี้ ดอกนี้ชัดเจนมาก นะคะ ออกตรงซอกใบ แล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นหลอดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห น้ำหวานเขา รันจวนใจผึ้งหมู่ผึ้งและเหล่าแมลงมากนะคะ เขาก็จะเป็นหลอดสีเหลืองขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ ชูดอกอยู่ลักษณะชูแบบนี้อยู่จน จนเขาโรยค่ะ โรยเขาก็ชู แต่ว่าสีเขาก็จะเข้มขึ้นแล้วใบ ตัวกลีบดอกเขาก็จะเหี่ยวแค่นั้นเอง การดูแลไม่ยากนะคะ การดูแลก็ขอเป็นดินร่วนปนทราย ดินร่วนธรรมดาก็ได้ นะคะ ขออย่างเดียวให้คือระบายน้ำได้ดีเพราะว่าเขาชอบความชื้นแต่ขังไม่ได้น้ำขังไม่ได้แฉะไม่ชอบนะคะแต่ขอชื้นนะคะแห้งไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ขอแสงสักครึ่งวันถ้าไม่มีแสง เต็มวันนี้อยู่ได้ค่ะ สบายๆครึ่งวันอย่างน้อยถ้าไม่มีแสงเลยจะไม่ออกดอกนะคะเพราะฉะนั้นตัวพุดน้ำบุษย์เนี่ยจะปลูกลงดินหรือจะปลูกในกระถางก็ได้นะคะก็มีต้นหนึ่งที่ลงกระถางก็จะประมาณสามเมตรทีนี้ เราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ชมดอกเขาสักเท่าไหร่ก็เลยต้นนี้ต้นหลังๆก็จะมาเพาะ ปักชำนะคะมาลงในกระถางเล็กเพราะว่าเราอยากให้เขาทรงพุ่มเตี้ยๆออกดอกสวยๆที่พอจะมองเห็นแล้วก็ได้กลิ่นหอมได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยพุดน้ำบุษย์ก็ชอบแดดนะคะก็ขยายพันธุ์ก็คือตอนกิ่งนี่แหละค่ะหรือเราจะเพาะเมล็ดแต่เพาะเมล็ดช้ามากค่ะ ตัวพุดน้ำบุษย์เนี่ยเป็นไม้ที่โตช้านะคะเพราะว่าความสูงเขาเต็มที่ก็ประมาณนี่แหละค่ะสามเมตรนะคะเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตเขาช้ามากแต่พอโตเนี่ยราคาก็สูงแล้วนะคะราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ต้นเล็กๆเนี่ยราคาไม่ยากค่ะราคายังหาซื้อได้ยังหลักร้อยค่ะสบายๆแต่ถามว่าความคุ้มค่านะคะ ไม่ต้องมีพื้นที่เยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรหรือจะเป็นอาคารชุดปลูกไว้ริมระเบียงนะคะ เขาก็ ลักษณะถ้าปลูกในกระถางเนี่ยเขาก็สูงเป็นพุ่มพอสมควรนะคะไม่ไม่ไม่ถึงกับใหญ่แล้วก็เกะกะนะคะแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีบ้านเป็นลักษณะของบ้านจัดสรรนี่สวยงามค่ะเหมาะสมที่จะปลูกนะคะสำหรับ ต้นไม้ดีๆความหมายมงคลดอกพุธเนี่ยก็คือไม้มงคลของไทยเราอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น พุธเขาก็จะ เปล่งประกาย เสริมเสน่ห์นะคะแล้วก็ด้วยความหอม ด้วย ลักษณะของทางมงคลก็คือโดยเฉพาะพุดน้ำบุษย์ลักษณะเหมือนเราได้มีอัญมณีบุษราคัมไว้ในครอบครองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นต้นไม้มงคลต้นหนึ่งนอกจากที่จะมีกลิ่นหอมดอกสวยสามสีในต้นเดียวกันให้เราได้ประหลาดใจนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากๆก็มีทรงพุ่มสวยๆการดูแลง่ายนะคะยังไม่ค่อยพบปัญหาเรื่องโรคแมลงต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำค่ะอีกหนึ่งต้นที่จะให้หามาปลูกกันไว้ติดบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งรูปติดตาม กดรูปกระดิ่งติดตาม นะคะเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำและท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะที่เราจะนำไม้มงคลแล้วก็ไม้ที่มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆด้านใดด้านหนึ่งมาฝากท่านนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข มีแต่ความ เปล่งปลั่งสวยงามดั่งเช่นต้นพุดน้ำบุษย์ต้นนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ